สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับน้ำตาลอีกเช่นเคยค่ะ ที่ YouTube Channel วรทิพย์แทรกเตอร์ ขายรถแทรกเตอร์มือสองค่ะ และอุปกรณ์ต่อพ่วงจังหวัดกำแพงเพชร วันนี้ก็พามาชม แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด นะ ตัวนี้เป็นตัว ดี ที พร้อมบุ้งกี๋ตักนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหารถขนาดกลางๆเนาะ มาพร้อมบุ้งกี๋ตักนะคะ ตัวนี้ก็เหมาะมากๆเลยนะคะ ตัวนี้ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที สี่สิบ แรงม้าจากค่ายคูโบต้านะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ตัวนี้จดทะเบียนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ปี หกหนึ่ง นะ ตัวนี้เราเปลี่ยนล้อยางคู่หลังให้นะคะ ใส่ล้อยางคู่หลังให้ใหม่เนาะ นี่แล้วเราก็ใส่บุ้งกี๋ของใหม่ให้เลยนะคะ เป็นบุ้งกี๋ใหม่จากยี่ห้อ ดับเบิลยู ที นะคะ เหล็กหนาคุณภาพเยี่ยมเลย สามารถยกสูงได้นะคะ สามจุดสามศูนย์ เมตรนะคะ สามร้อยสามสิบ เซนติเมตรนะคะ หรือว่า สามจุดสามศูนย์ เมตรนะคะ นี่มาพร้อมบุ้งกี๋ตักนะคะ ของใหม่เลยยี่ห้อ ดับเบิลยู ที นะคะ ตัวนี้เหล็กหนางานสวยเลย ตัวนี้นะคะ ตอนนี้หน้าไมล์อยู่ที่ ห้าร้อยหก ชั่วโมงการทำงานนะคะ ในส่วนของหน้าไมล์เนาะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไมล์จริงนะ จดทะเบียนปี หกหนึ่ง มีเล่มทะเบียนพร้อมโอนเลย หน้าไมล์ห้าร้อยกว่าๆนะคะ ตัวนี้ก็เปลี่ยนล้อยางคู่หลังให้เนาะ ในส่วนของล้อยางคู่หน้าทางร้านเราไม่ได้เปลี่ยนให้นะคะ ยังสวยอยู่นะ เป็นล้อยางเดิมๆเลย สวยๆ ตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน ในส่วนของราคานะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ตามเซตที่หนูแจ้งเนาะ เดี๋ยวหนูพาชมหน้าไมค์ก่อนเนาะ หน้าไมค์ตามนี้เลยนะคะ ตามเซตนี้เลยนะ ตัวรถพร้อมบุ้งกี๋ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่น บาทค่ะพี่ๆ สี่แสนแปดหมื่น บาทเนาะ ราคานี้พร้อมส่งฟรีทั่วไทยทุกจังหวัด ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาท ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ ติดต่อมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ด้านล่างนี้ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เจ็ด สาม สี่ เจ็ด สอง เจ็ด ไอ ดี ไลน์น้ำตาล สองหกหนึ่งหนึ่ง นะคะ ทักไลน์มาไม่ตอบก็โทรมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด นะ เบอร์โทรด้านล่างนี้เลย ระบบการทำงานต่างๆ ใช้งานได้ตามปกตินะ ตัวนี้ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอน รถสภาพค่อนข้างใหม่เลยนะ ตัวนี้ รถสภาพสวยค่อนข้างใหม่เลยนะคะ สี่แสนแปดหมื่น บาท ราคาพูดคุยต่อรองกันได้นะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือค่ะ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันเลย ไม่หยุดวันเสาร์อาทิตย์ ไม่หยุดวันนักขัตฤกษ์นะคะ ส่วนพี่ๆท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะเดินทางมา จองออนไลน์กันก็ได้นะคะ โอนมาจำมาจอง หนึ่งถึงสองหมื่น ส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางพร้อมรับสินค้านะคะ ตัวนี้ฝากไว้ด้วย แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด จากร้าน วอล แทรกเตอร์ ติดบุ้งกี๋ตักใหม่ๆเลย เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้ละกันนะคะ ขอบคุณสำหรับยอดผู้ติดตามใน YouTube มากๆเลย เป็นกำลังใจให้หนูในการทำคลิปต่อๆไปมากนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ